สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ครูเต้นะคะจะมาสรุปบทที่ 3 เรื่องผักสมุนไพรใบหญ้ามีคุณค่าทั้งนั้นให้ฟังนะคะ เรื่องก็มีอยู่ว่า มีเด็ก 3 คนนะคะ มีอ อ้วนและติ๋ม นั่งรถพ่วงเข้าเที่ยวชมสวนเกษตรกรรมพืชผักพื้นบ้าน โดยมีพี่ปอและพี่เก่ง นักเรียนมัธยมศึกษาตอนปลาย ที่ใช้เวลาว่างในวันหยุดทำงานพิเศษเป็นมัคคุเทศก์นำเที่ยวค่ะ เมื่อรถแล่นผ่านบริเวณที่ปลูกพืชผักชนิดต่างๆ พี่ปอและพี่เก่งได้บรรยายถึงสรรพคุณของพืชผักเหล่านั้น ว่ามีประโยชน์สามารถนำมาประกอบอาหารได้ เช่น ผักสีเขียว มีคุณค่าให้วิตามิน B2 ช่วยบำรุงผิวพรรณ ป้องกันโรคปากนกกระจอกและลิ้นอักเสบ ผักสีเหลือง เช่น ฟักทอง ให้วิตามิน A บำรุงสายตาและป้องกันฟันผุ ส่วนส้มมีรสเปรี้ยว ให้วิตามินซี ป้องกันโรคโลหิตจางและโรคเลือดออกตามไรฟัน ต่อมาเมื่อรถแล่นมาถึงป่าไผ่ที่มีไผ่อยู่หลายชนิด เช่น ไผ่สีสุก ไผ่รวก ไผ่ตง พี่ปอก็อธิบายให้ฟังว่า ไม้ไผ่เป็นพืชประเภทเดียวกับหญ้า และเป็นหญ้าที่สูงใหญ่ที่สุดในโลก มีประโยชน์หลายอย่าง เช่น ใช้ปลูกสร้างที่อยู่อาศัย หรือนำไปจักสานเป็นเครื่องใช้ต่างๆ ลำไผ่นำมาตัดเป็นท่อน ทำเป็นกระบอกน้ำหรือกระบอกข้าวหลาม ส่วนหน่ออ่อนๆที่เรียกว่าหน่อไม้ใช้เป็นอาหารได้ เด็กๆได้ตั้งคำถามว่าหน่อไม้จัดเป็นผักหรือไม่ ติ๋มออกความเห็นว่าน่าจะเป็นผัก เพราะเป็นส่วนอ่อนของพืชที่นำมาประกอบอาหาร เช่นเดียวกับต้นขี้เหล็ก และนำดอกและใบอ่อนมาทำแกง นอกจากนี้ส่วนอ่อนของพืชที่นำมาประกอบอาหารได้ก็ยังมีดอกแค ใบยอ และสะเดา พี่ปออธิบายว่าพืชผักต่างๆ นอกจากจะใช้เป็นอาหารแล้ว พืชหลายชนิดก็ยังใช้เป็นยาได้ด้วย ที่เรียกว่าสมุนไพร โดยนำส่วนต่างๆของพืชมาสกัดสารบางอย่างทำเป็นยารักษาโรค เช่น ฟ้าทะลายโจร รักษาอาการอักเสบเจ็บคอ โหระพา แก้จุกเสียด แน่นท้อง ขิง ข่า ระบายลมในท้อง หญ้าหนวดแมวใช้ขับปัสสาวะ บำรุงไต สะระแหน่ให้กลิ่นหอมเย็น ทำให้ความคิดแจ่มใส ในปัจจุบันนิยมใช้ขมิ้น ตะไคร้ ไพล ใบมะกรูด และอื่นๆ ทำเป็นลูกประคบ ใช้ในการนวดแผนโบราณ เมื่อเด็กๆเดินลงจากรถพ่วงที่สถานีปลายทาง ก็ได้ซื้ออาหารกลางวันที่มีแต่ผักล้วนๆ เพราะเด็กๆรู้ว่าพืชผักสมุนไพรมีคุณค่าต่อร่างกาย เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ฟังสรุปบทที่ 3 แล้ว หลังจากนี้ให้เด็กๆไปทำแบบฝึกหัดหน้า 26 แล้วก็หน้า 27 ในแบบฝึกหัดนะคะ
เรามาอ่านอธิบายเพิ่มเติมความรู้กันนะคะ เรื่องมาตราตัวสะกด มาตราตัวสะกดเขากำหนดไว้ 8 แม่ ควรรู้ให้แม่นแท้ทั้ง 8 แม่เรียงลำดับ แม่กงจงจำไว้ ลิงว่องไวย่างสำทับ เก่งร้องกลองกำกับตัวสะกดนั้นคืององู แม่กมชมความงาม คุมคำถามตามที่รู้ จำไว้นะหนูหนู มอม้านั้นอยู่ในแม่กม แม่เกยเฉลยถ้อย สวยกล้วยอ้อยอร่อยสม ยอยักษ์สะกดอย่าหลงลม เอาไปปนกับสระเอีย แม่เกิลแก้วแมวเหมียว มะนาวเปรี้ยวเที่ยวจนเพลีย วอแหวนสะกดอย่าลืมเสีย จดจำไว้ไม่อับอาย ยังมีอีกสี่แม่ ตัวสะกดแปรได้หลากหลาย แต่อ่านคำลงท้ายเสียงตามแม่แน่นอนจริง แม่กล คนบ้านนั้น จำให้มั่นทั้งชายหญิง ยอหญิง นอเณร รอเรือ ลอลิง อีกลอจุฬา อยู่แม่กล แม่กก ตกทุกข์นัก สุขเมฆพัก อย่าฉงน ขอไข่ คอควาย คอระฆังอย่าสับสน สะกดเหมือนกอไก่ดูให้ดี แม่กด รถหยาดหยด บทบาทกฎ คำเหล่านี้ ตัวสะกดต่างกันมี อยู่แม่กด แน่แท้หนอ จอจาน ชอช้าง ซอโซ่ ดอชฎา ตอประตัก ฐอฐาน ฮอนางมณโฑ ทอผู้เฒ่า ตอเต่า และถอถุง ทอทหาร ธอธง ศอศาลา ษอฤๅษี สอเสือ ล้วนอยู่ในคำแม่กด แม่กบ ครบคำตอบ กรอบแกรบครอบ จำให้หมด ปอปา พอพาน ฟอฟัน ภอสำเภา สะกด อยู่แม่กบ แน่นอนนั่น